พี่น้องที่รักยิ่งในพระคริสต์เจ้า ก็หวังว่าพี่น้องก็สบายดีทั้งกายและใจ แม้จะต้องมีความกังวลเรื่องโควิดหรือว่าโคโรนาไวรัสนะครับ เห็นไปที่ไหนก็มีแต่คนดูจอแล้วก็อ่านที่จอว่าเนี่ยจังหวัดนั้นมีเท่านั้นคนเท่านี้คน ก็เพียงแต่ หวังและก็ภาวนาขอให้พี่น้อง ได้พ้นจาก ภัยพิบัตินี้นะครับ จะต้องระวังตัวด้วยในการไปมา ไปที่ไหนอย่างไร ในช่วงนี้ก็เห็นว่าทางการเขาก็ระมัดระวังเรื่องของการรวมกลุ่ม บางวัดก็ต้องไปขออนุญาตจากนายอำเภอ เพื่อขอถวายมิสซา และก็มีการบอกว่าไม่ให้เกิน50คนหรืออะไรเนี่ย ก็เข้าใจถึงความลำบากของพี่น้อง ว่าพี่น้องอยากจะไปพบพระเยซูเจ้าในพิธีกรรม แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงที่ยังมีการระบาดอยู่ก็เลยขอให้พี่น้องอดทน ขณะนั้นก็ตามก็ยังมีการ ถ่ายทอดทางโทรทัศน์บ้าง ก็ขอให้พี่น้องได้ใช้เวลาในการที่จะร่วมมิสซาด้วยนะครับ ก็เมื่อเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่มีความเครียดพอสมควรเนี่ยก็เลยอยากจะเล่าเรื่องของแมวตัวหนึ่ง โดยปกติแล้วสัตว์ทุกชนิดเนี่ยก็มีความโลภแล้วก็มีความต้องการเป็นเจ้าของ จะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าสิ่งของ แต่ว่าแมวตัวนี้มันก็พิเศษนิดนึงก็คือว่า ทุกคืนเนี่ยมันจะออกไป แล้วก็บางทีก็ใกล้บางทีก็ไกลบางทีก็หนึ่งระยะทางบางที 3 4 5 กิโลนะครับกว่าจะไปถึงที่ที่มันต้องการไปแล้วก็ได้พบรองเท้า มันก็จะคาบมาครั้งละหนึ่งข้าง ครับ คาบมาเสร็จเรียบร้อยก็ไปเอาอีก อย่างนี้จนถึง วันหนึ่ง เจ้าของเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะใครเนี่ยไม่เอารองเท้ามาไว้หน้าบ้านตั้งเยอะแยะ มีทุกขนาดเด็กเล็กแล้วก็ขนาดวัยรุ่นและขนาดคนชราด้วยเนี่ย ก็เลย ซื้อกล้องวงจรปิด เพื่อจะได้จับขโมยว่าเนี่ยขโมยตัวไหนที่ขโมยของมาเนี่ย ปรากฏว่าเป็นแมวของเจ้าของบ้านนั่นแหละครับ ที่มันขยันจริงๆมันนอนสักพักหนึ่งแล้วมันก็ไปละ4 หรือ 5 กิโลเมตรเนี่ยมันไปจนถึงอ่ะ แล้วก็คาบ รองเท้าที่อยู่หน้าบ้านเขา ชนิดไหนก็ไม่ว่า แต่เอามาทีละกิ่งเอามาทีละข้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเอาอีกข้างหนึ่งมาแล้วก็เรียง มันฉลาดเหมือนกันมันเรียงได้ว่าคู่ไหนมันควรจะอยู่กับตัวไหนกิ่งไหน มันเป็นคู่ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ย เจ้าของก็เลยไม่ได้แจ้งจับแต่ก็อธิบายให้ฟังว่า รองเท้าที่มาอยู่ที่บ้านเขานั่นไม่ใช่เขาขโมยนะแต่เป็นแมวของเขาเขาต้องขออภัยเขาลง Facebook ลงสื่อว่า แมวของเขาซุกซนนิดหน่อยก็ขออภัยขอให้เจ้าของรองเท้าที่รู้ว่ารองเท้าหายนั้นกรุณามารับที่บ้านของเขาได้ ตำรวจก็มาเพราะว่า เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนเดือดร้อน มีการไปแจ้งความว่ามีคนขโมยรองเท้า ในที่สุดก็ตำรวจก็มาแล้วก็บอกนี่ไงเจ้าขโมยเนี่ยเขาก็เลยอุ้มแมวตัวนั้นมาไว้ที่ตักดูแล้วก็น่ารักดี แต่แมวคงไม่รู้ว่ามันทำผิดนะครับ มันคิดว่ามันทำดีที่สุดแล้วเพราะว่า เจ้าของคงจะต้องการรองเท้าเยอะๆ เพราะตอนสุดท้ายมาเนี่ยเขา นับได้เป็น50คู่พี่น้อง50คู่ มันก็ไปตั้ง100เที่ยวนั่นแหละ เอาละก็ขอให้ บรรดาสัตว์ทั้งหลายมัน น่ารักต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้ ทำร้ายคนแต่มันก็ มีสัญชาตญาณบางอย่างว่าควรจะไปเอาของใครมาไว้นั่นนะก็เป็นเรื่องของมัน ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ